สอง
โอเค ยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์
โหลดเจ็ดสิบหก
Zoonomaly นะครับ ราง Zoonomaly
ที่เกิดแล้ว
โอเค ฮะ
โอ้เริ่มมาเขาให้เงินเยอะมากเลย
เขาบอกว่าให้ หนึ่งร้อยไงเขาบอกว่า
ทองแท่ง
ทองแท่ง ลากทองแท่งเพื่อไปขายทองแท่งอยู่ไหนอะ นี่ไง
ทองแท่ง
Main Store
ไหม
Gunsmith ทองอยู่โน่นมั้ง
ไม่ไหวไม่ทองแท่ง
อันนี้ซื้อถ่าน
ไหนอะทองแท่งไหนทองแท่ง
อยู่ โอเค มีกระเป๋าไหมนี่
นี่ไงทองแท่งพี่เจอแล้วทองแท่ง
เปิดอะไรนี่ มีคบเพลิงให้
ทองแท่ง
เอามันจับของยังไงนี่
ฮะ
โอเค จับมาแล้ว
จับของจับได้ยังป้าป๋าพี่เคยไปเจอมุกหนึ่งของเดดเรียวนะเวลาเพื่อนกำลังแบบกำลังขับอันนั้นอยู่ขับรถไฟอยู่แล้วเราก็เอาระเบิดไปป้ายที่ต้องเติมไฟอ่ะแล้วมันก็ระเบิดแล้วเพื่อนตายอ่ะมุกนี่ตลกมากเลยนะคนนะ
เอาพี่เอาไปใส่ถ่าน เดี๋ยวมีเงิน แปดสิบ บาทซื้ออะไรได้บ้างนี่ อันนี้ขาย
แปดสิบบาทเหรอ
พี่ซื้ออะไรมาวะ เดี๋ยวเติมถ่านเยอะๆเลยแล้วกัน ถ่านมันซื้อได้กันเดียวเปล่า อันนี้อะไรเล่า
ซื้อได้หลายอันอยู่
นี่ซื้อผ้าพันก่อนเลย
เหล้า มันไม่ใช่เหล้ามันคืออันนั้นที่ปลาแล้วเป็นไฟนะพี่ซื้อไว้อันหนึ่งแล้วกันนะเผื่อป้าป๋าตาย
ป้าป๋าก็ซื้อไว้อันหนึ่งอยู่ โอเค เดี๋ยวป้าป๋าไปดู
พี่
มันมี มันมี เอ่อ หนังสือพิมพ์อยู่ฝั่งโน้นอยู่พี่
ฮะ
ปืนเท่าไหร่นี่
ฟังไหนอ่ะ
ปืน อุ้ย ปืนเจ็ดสิบห้าป้าป๋าตังค์หมดแล้ว แย่จัง
พี่ซื้อได้สองอัน
โอ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง
ป้าป๋าพี่ซื้อได้สองอัน
มี มีลูกโม่อยู่นี่ มีลูกโม่ โอ้โห
พี่ซื้อได้สองอัน
ซื้อกระสุน
อ่ะพี่พี่ซื้อปืนให้แล้ว
ป้าป๋าซื้อแล้ว เอาไปเอามาทำไม
ปืนเหรอ
ใช่ ป้าป๋าซื้อได้อยู่ หลบสิป้าป๋าจะซื้อลูก เอาไปขาย เอาไปขาย
นี่พี่ได้ปืนมาสองอันเลย
เอาไปขายได้ไหมอันหนึ่ง
เจ็ดสิบห้า
โอเคทุกคนตอนนี้เอ้า
เอาไปขายหนึ่งไม่ได้
แล้วถ่าน แล้วซื้ออันเดียว แล้วถ่านกี่บาทนี่
ถ่านเนาะมีป้าย
พบวิธีรักษาแล้ว อันโตนิโอ คืออะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นที่มุกหรือเปล่ามุกหรือเปล่าเอามาติดเอามาติดกัน monster ขึ้นไหม
ใช่ใช่
แล้วเหลือทางเข้าไว้ให้พวกเราอ่ะ ป๊าป๊า
โอเคป้าป๋าเชื่อมแล้ว
เดี๋ยวพี่เชื่อมเอง
ได้ได้พี่จัดการเลยเดี๋ยวป้าป๋าหาก่อนมีอะไรให้อีกบ้าง
เชื่อมเอง
โอเคหมดแล้ว มันน่าจะดุมากเลยเนี่ยซื้อถ่านหินจากร้านค้าทั่วไปเฮ้ยตังค์หมดแล้วจะซื้อถ่านหินได้ยังไงนี่ภารกิจนะพี่เหลือตังค์ไหม
เหลือสิ
เอามาซื้อถ่านหินหน่อย เพราะว่าพี่เป็นคนไปขายไอ้
ห้าสิบห้าบาท
นี่ ยี่สิบบาทเลย
แป๊บนึงพี่ พี่เชื่อมก่อน โอเคเชื่อมแล้ว
ถ่านหินยี่สิบบาทเลยพี่ เรียกอะไรเปิดปิดเขียวๆข้าง
พี่ซื้อสองอันแล้วกันนะเหลือไม่พอนี่ พออยู่มั้ง
ๆอือฮึ โอเค พี่เติมไปหรือยังเติมไปแล้วหนึ่งอัน
ป้าป๋ามาเอาอันที่สอง ไปใส่สิ พี่ซื้อมาสองอัน
ได้ได้ได้ โอเค
โอ้โหถึงขีดกลางแล้ว นี่พี่เชื่อใหม่ดีกว่า
เฮ้ยทำไมป้าป๋าหยิบไม่ได้อ่ะพี่
มันมันไม่สามารถหยิบของเพื่อนได้ หรือเปล่า
ไม่ไม่เมื่อกี้ป้าป๋าเอาไปข้างบนยังหยิบได้เลย
ฮะ
มัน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 ชี้ตรงไอ้นั่นไม่ได้น่ะ ชี้ตรงฐานไม่ได้อ่ะพี่ เฮ้ยไม่เอาก็ได้ปะฟาร์มเอาปะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่เอาเอง
ไปเอาเดี๋ยวป้าป๋าขับรถเอง เอามันเปิด
นี่พี่ทำประตูไว้ นี่พี่มีปืนลูกโบ
มืดซะแล้ว โอเคตอนนี้เรายังไม่ไปไหนเลย โอเค
นี้ก็ไม่รู้
คืนที่หนึ่ง
โอ้โคตรคุ้มเลย คุ้มมาก
อะไร
ซื้อปืนมาสองอัน แล้วยิงอันนึงอันที่สองอ่ะมันไม่ลดด้วย
อืม
คุ้มมาก
เป็นปืนคู่เหรอพี่หยิบได้ไหม
พี่หยิบได้
โอเคเราจะกำลังจะเคลื่อนพลนะครับผมเราแต่งตัวเสร็จแล้วตอนนี้
โอ้โห
โอเค let's go เลยนะ
แป๊บนึงนะ
เกือบเต็มแล้ว
โอเค let's go
เราจะไปได้กี่เมตรครับวันนี้ let's go แต่งตัวนานมาก
หนึ่งพันห้าสิบ
แต่งตัวนานมากตึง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 ทำดนตรีเองด้วย ตึง
ถ้าพี่กระโดดนี่คือพี่ตกเลยนะ
ตึง มันมีที่กั้นอยู่ไม่ใช่เหรอ ความเร็วอยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้
ข้างบน
เราไปถึง
พี่เตรียมปืนลูกโบเลย
ไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่ เออมันจะพักทุกกี่เมตรเนี่ย
มันต้องไปไกลๆก่อนป๊าป๊า
โอเคเราจะไปบูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอเจอเจอสวนเจอสวน จอดไหม
เดี๋ยวพี่ดูตัวเองก่อนตอนนี้ ตัวพี่เป็นยังไง
เราจะเราจะจอดไหมหรือ จะลุยไปเลย
เดี๋ยวรอเช้าก่อน
งั้นไปฟาร์มป้ายหน้ากัน
เดี๋ยวป๊าป๊า พวกเราต้องเคลียร์มันอยู่นี่ก่อนตอนเช้าจะได้แบบ ชิวๆเลย
เคลียร์อะไร
เคลียร์พวกนั้นโอ้ยตก หยุดก่อนหยุดก่อนพี่ตก
หยุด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  โอเคตอนนี้เรามาที่สี่พันเมตรแล้ว
ไอ้ปิดเปิดปิดเปิดนี่คืออะไรนี่
นั่นสิ
พวกเรากลับไปฟาร์มมันนั้นก่อนไหม
ไม่อะเดินหน้าเลย ลุยอย่างเดียว
โอเค
แรกๆมันจะไม่โหด
ค่อยไปฟาร์มมันอื่น ค่อยไปฟาร์มมันอื่นใช่ไหม
ใช่ป๊าป๊าเตรียมปืนแล้วฮึบเฮ้ย
เมื่อกี้รถมันเด้ง
ใช่เฮ้ยอะไร มันมันเด้งเฉยๆ ไปพี่ขับเลย Let's go
อืมอย่ากระโดดนะเมื่อกี้พี่กระโดดตกเลย
มีกั้นหลังก็ตกเลยเหรอ
ใช่
โอเค Let's go let's go let's go อืม
มันเร็วที่เข้านี้เหรอนี่
ชิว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 ๆมันต้องนั่งอยู่ดีๆหรือเปล่ามันนั่งได้ไหมนี่
ได้ป้าป๋ามานั่งอันแรกสิ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมัน อ๋อพี่นั่งอยู่ทีนี้พี่กระโดดใช่ไหมเมื่อกี้มันเลยขึ้น
ใช่ พี่กระโดดจะลุกมาหาป้าป๋ามันก็ตก
โอเครู้สึกว่า
อะไร
หึ
อะไรเนี่ยป้าป๋าเห็นเหมือนพี่ไหม
ไม่เห็นยังไม่เห็นเลยป๊าป๋าอยากเจอผี ลิงอ่ะ ไอ้
ผีลิง
Monster Monkey นะ Monkey เดี๋ยวไปไปดูว่าผีเวล
Monster Monkey
คิรินจะเป็นยังไงน่ารักไหม ผีเวลผีเวล
ใช่
โอเค ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม ใช่ แล้วทำไมกลางคืนมัน ทำไมกลางคืนมันนานจังเลย
นานมากด้วย
หรือว่ากลางคืนแล้วกลางคืนเลย
เป็นไปได้มีอะไรให้ฟาร์มไหมยังไม่เจออะไรเลยสวนสัตว์สวนสัตว์ไม่เจอเลย
สวนทรงสวนสัตว์อยู่ไหนเนี่ย
มี ไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลย
เชื่อพวกเราฮะ
มี ไม่มีที่ให้ฟาร์ม
บอกแล้วบอกแล้วให้ไปฟาร์มตรงนั้นก่อน
หือ มันมาไกลแล้วไง ตอนนี้กี่กิโลแล้วนี่ กี่เมตรแล้ว
เดี๋ยวพี่ขอเอาเฮ้ยดื้อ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 
จอด ๆ ๆ อ้าว safe zone เสียงั้น กี่เมตรถึง
จอดไม่ได้
safe zone อ้าว มันจอดได้
มันจอดไม่ได้
มันคือ มันคือ safe zone มันจอดได้
พี่กำลังจะจอดแล้วนี่โอเคศูนย์
จอดทำไม ไม่มี อ ไม่มี ตังค์จะซื้ออะ
safe zone พี่มีสิบห้าบาท
ซื้อ
นี่ไงได้เวลาฟาร์มได้เวลาฟาร์มของป๊าป๊า
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ
ฟาร์มของ
safe zone ยังไงนี่
นี่ไง
นี่ไงเชื้อเพลิงเรา
ฮะ
เชื้อเพลิงเรานะนี่
จะตายแล้ว
โอเค
จะตายแล้วว้า
ยัง ยังยัง โอ้
ว้าเมื่อกี้พี่โดนมันลุมเกือบตายเขาบอก
โอเค ๆ ๆ ป๊าป๊าไหว
มันจะประหลาดทุกอย่างเออกระสุนหมดแล้วเยอะมากกระสุนหมด
ใช้ ใช้ผ้าพันแผลได้ไหม อุ๊ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มา
เรา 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 เราต้องเข้า safe zone พี่ มันเยอะมาก
มันไม่เหมือนอันนั้นน่ะป๊าป๋า
ไม่เหมือนอะไร
มันไม่เหมือนเก้าสิบเก้าคืนในป่า
ทำไมอะ กระสุนมันแบบ infinity โอ๊ย เฮ้ย อุ๊ย เลือดมันเด้งด้วยพี่
สวยแล้ว
พี่มา ๆ
สวยแล้วกระสุนหมดกระสุนหมดสวยแล้วป้าช่วยพี่ช่วยตรงไหน safe zone มีอันนั้นให้
แล้วทำไมมันเยอะ safe zone แบบใดนี่
safe zone แบบให้เรา
โอเค กระสุนหมดแล้วพี่ ทำไงดีเนี่ย
ฮะ
วิ่งแบบพี่ตูนสิครับ วิ่งแบบพี่ตูนสิครับ เช้าสักทีสิเฮ้ย
ป้าป๋าตายก็ไม่เป็นไรเพราะพี่จะชุบเอง
ไม่ยอมตาย ป๊าป๋าไม่ยอม
แล้วสวย
เฮ้ย เดี๋ยว ร่างมันเอาทำได้แค่เชื้อเพลิงเหรอ?
ว้ายอืมกระสุนหมดแล้วด้วยนี่
หมดเหมือนกัน
สวยเละ
กแล้วกระสุนแพงด้วยนะ กระสุนมัน
ใช่
สิบห้า บาท โอ้โฮ ศพเกลื่อนเลยป๊าป๋า
ตอนนี้พี่มีสิบห้าบาทอ่ะเดี๋ยวพี่ขอไปซื้อกระสุนก่อน
ซื้อเลยๆ ระวังด้วยนะซื้อกระสุนน่ะ
พี่มีสิบห้า บอกเลยมันตีแรงมาก
ใช่ แต่เลือด เลือด เลือดเรามันเด้งด้วยไง มันก็โอเคอยู่นะ
เด้งเร็วอยู่นะเลือด
ใช่
เออขายตรงไหนกระสุนนี่
กระสุนอยู่โกดังนี้อะ โอ้โฮ มันมีวิ่งวิ่ง
มันตาม
วิ่งแบบลัดเราด้วยนะ
มันตามหลังพี่
เราจะทำยังไงเราถึงรอด อ๋อ
เออ
ไอ้นี่นี่
ไม่มีกระสุนขาย
อุ๊ย อุ๊ย ๆ เดี๋ยว ๆ ๆ เราต้องหาที่แบบ
ป้าป๋าพี่ว่ากลับเถอะ
กลับขึ้นไปบนรถไฟใช่ไหม?
ใช่นี่ตีเพชรเดียวเลือดแบบเกือบหมดอ่ะ
แต่เวลาเราวิ่งหนีมัน มัน มันแบบ มันแบบไอ้นี่อยู่นะ มันแบบเลือดเราเด้งคืนอะ
ยังไง
เฮ้ย แต่เหมือนว่ามันจะขึ้นบนรถไฟไม่ได้ไหม พี่ ขยับรถไฟนิดหนึ่งได้ไหมพี่
ใช่
ขับรถไฟไปข้างหน้านิดหนึ่ง
โอเค
เห็นป๊าป๋าไหม เห็นป๊าป๋าไหม?
เห็นสิ
โดนตบคือเดี้ยงนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ๆ เออ ชึบ ๆ ๆ โยก ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ ป๊าป๋าโดดรุมสกรัม พี่รอด้วย ป๊า ป๊า โอ๊ะ ๆ ๆ พี่รอด้วย เลย
พี่กำลังพยายามเบรกอยู่
วิ่ง ๆ ๆ ช้า ๆ ไปได้ไหม โอ้โฮ มาดักกันเลยนะ อ้าว พี่ขยับรถนิดหนึ่งได้ไหม
สวยแล้วอยู่
ไปขยับรถเลยป๊าป๋า แอบมันอยู่ตอนนี้ ใกล้จะสว่างแล้ว ใกล้จะสว่างแล้ว เออ มันวิ่ง มันวิ่งไปแบบนั้น
ป้าป๋ารู้ได้ไงป้าป๋าเดาเหรอ
หือ ดูจาก ไปเลยๆๆ
โหมาเยอะมาก
ๆ ๆ ดูจาก ดูจากไอ้ดวงจันทร์น่ะ ดวงจันทร์มันจะตกแล้วนี่ แต่เชื้อเพลิงเราไม่มี ตอนนี้ไม่มีเชื้อเพลิงครับผม นั่นไง ๆ พระจันทร์ตกแล้ว แล้วลูกปืนก็หมด แล้วเราจะยิงอะไรล่ะฟากาศ เอามือไปทุบมันเหรอ? อือ เราต้องกลับไปเก็บไหม?
อย่างเดียวที่เราต้องทำบ๊ายบายเจ้าป้าย
อะไรนะ อะไรนะ มันออกไหม?
บ๊ายบายป้ายเฮ้ยมันอยู่ใต้รถไฟจะตายแล้ว
แล้วลงไปเอาทำไมล่ะ
บ๊ายบายป้าย
โอ้โฮ แล้วแบบเมื่อไรจะขึ้นเนี่ย
พี่ลงเอาป้าย
พระอาทิตย์ขึ้นสักทีสิ โอ้ ไม่นะ ฟากัสอยู่ข้างบนนั่นแหละ รอเลือดเต็ม เอาปืนปาใส่หัวมันได้ไหมนี่?
ไม่ได้
โอเค สว่างแล้ว โอเค สว่างแล้วมันก็ยังไม่หนี
จอไอตัวนี้มันไม่ชอบความสว่างเลยทำไม
โอ้เรียบร้อยป๊าป๋าโดน เรียบร้อย
ตายเหรอตายเหรอ
ใช่ ใช่
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างมัน
อยู่ไหน
มัน มันต้องฆ่ามันให้หมดก่อนพี่ มันถึงจะได้ อ้าว เด้งกลับเลยอะพี่
เข้าเกมเหรอ
อืม มันเด้งกลับเลยอะ โอเค
เหรอ